ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ สาริสาเมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Vector HD Free นะครับ ผมก็เล่นหมดแล้วอะแต่ผมจะเล่นให้ทุกคนดู เล่นโคตรง่ายเลย
เก่งจัง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับข้ามอะไรนะ ไม่เกี่ยวไม่เหลือ ผมล็อกทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวผมจะทำ ด่านที่สองในการด่านที่หนึ่งมันง่ายไปเลย
ต้องไปดู
มันจะเป็นด่านวิ่งหนีเนี่ย รถเสียแบบ โอเค
โอ้
ก็ให้วิ่งหนียามที่มันตามเรา
จบไปทำแล้วเราจะ
หลังเราอยู่นะครับ
ส่งรูปนั้นไปให้
เข้าไปที่จีจีครับ
เราจะไม่
เราต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดเอาไปให้ได้นะครับเพราะผมตายมาบ่อยแล้วผมรู้ประสบการณ์ดี นั่นไงโดนหนึ่งดอก ดีซาวเอฟเฟกต์ครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นคล้ายๆพาร์คเอานะครับ
ที่งอนไม่งอนเจอเลย
บริม ชื่อ
น่ารัก
เซลฟิลเลย
งอนยากมาก
ที่ติมต้องสไลด์ก็ได้ผมอยากสไลด์ ให้เสียงชนะแล้วจริงมากแต่ว่าผมอยู่บ้านคนนะครับ อย่างนั้นนะใช่ครับ
เก่งมาก
โอเคเดี๋ยว ก็จะมีโฆษณาบ้างนะครับ ผมไม่ค่อยชอบ ไม่เอาไม่เอา โอเคต่อไป
แล้วตัวเดิมใช่ไหม
ลุย
อีกตัวหนึ่งก็ แรนดอมอะนะ ดู ตัวที่
ก็วิ่งหนีไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะไม่พูดมากนะครับ
ทำอะไรอยู่
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ดูท่าจะเหงาเนาะ ใน GH อะนะ รู้สึกลำบาก
เข้ามาก่อนครับผมไปปิดประตูบ้านมา ไป สไลด์โย โอเคนะครับ ผมจะเล่นวันละ3ด่านนะครับ ผมจะ ลงคลิปเฉพาะเสาร์อาทิตย์และก็ศุกร์นะครับ มันจะ ไม่แน่อาจจะทุกวันเลยก็ได้นะครับไม่แน่ ตอนนี้ผมอยู่ช่วงสอบอยู่ก็เลยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่ต้องลง
ฮะ
เพราะจันทร์ถึงศุกร์ต้องไปโรงเรียนด้วยจะต้องกลับประมาณ 6 โมงเพราะผมเรียนโครงการเย็นไม่อยาก
ก็ดีอ่ะเหมือนการท่อนเลย แม่งชวนเล่าเรื่องทีไปยาวเลย
ไป
แต่ไม่โหดเท่ากูปั้น
นี่ถ้า ทำให้ตายง่ายขึ้นนะเด็กเห็นไหม
ก็ถือว่าโอเค
ตายโดยอยากงอน
อยู่โยทินดีกว่าเพื่อนเก่าเยอะ
โดด หนีถ้าเอฟเฟกต์ที่
อันนี้พลังอ่อนมากเลย นี่พลังอ่อนมากเลยเนี่ย โอ้พลังอ่อนมากเลยพลังอ่อน
ของเลยนะ ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
ที่
โอ๊ยเดี๋ยวคนกระโดดกระโดดโอ้มา
ในมังกรน่ะ
เนี่ยผมเล่นตานี้ไอ้นั่นเลยนะผมหัวร้อนผมหัวร้อน
อือฮึ
แบบผมเสียงใจผมปวดแกแบตตุ้ยแบตใกล้หมดแล้วด้วยเปอร์เซ็นต์เนี้ย
เลือกโยทิน
เกินมาแล้วเหลือ8เราต้องบอกแม่กลับบ้านแล้วโอเคแล้วผมก็จะขายถามว่า ผมเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นฟังเสียงนะครับ
ในเน็ตหมดแน่ๆ
คิดว่าผมเป็นผู้ใหญ่ผู้เล็กผมเป็นคนเด็กแหละ
ไตเติ้ลเน็ตชื่ออะไร
ผมเป็นเด็กนี่ครับผมเรียนนักเรียนอยู่เนี่ย
เน็ตอะไร
ไม่ผมจะบอกว่าผมมีสอบทำไม อย่าทำไมไม่แต่งงานเนี่ยลูกเล่นมุกนี้แหละ
ไม่
เดี๋ยววันนี้ผมแคสเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะ live stream สดสมั่งไม่ดีกว่า ไม่ไลฟ์ดีกว่าเบื่อ
เล่นอะไรอ่ะเล่นหมอนใช่ไหม เออ
เดี๋ยวผมจะมีไมค์ครับผมก็ลงไปแล้วนะ
ถามจริงนอนกี่โมง
ไมค์ครับสอนสร้าง
วันนี้
ไม่ได้สอนทำอะไรไม่รู้ อะไรไฟฟ้าจะไม่ได้แล้ว
อารมณ์เสียได้ก็นอนช้าอย่างเงี้ย
แล้ว ก็รีวิวอะไรไม่รู้ไอ้ดาบกับเนฟวะโอเคก็ ขอเอาไว้ แค่นี้กันก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ